ภูมิปัญญาวิถีชาวบ้าน พาท่านดูหนังกลางแปลง งานบุญงาน
นี่คือคุณลุงนะครับ คนที่ฉายหนังไทยรามาภาพยนตร์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณลุงชื่ออะไรครับผม
อำนวยสงวนสัตว์ครับ
อำนวยสงวนศักดิ์
ครับ
โอ้นี่นะครับ คือตำนานตัวจริงที่คุมเครื่องฉายอยู่ที่เราเห็นภาพกันนั่นแหละครับฉายมากี่ปีแล้วครับนี่ตรงนี้
ก็ตรงนี้ก็สิบกว่าปี
สิบกว่าปี คุณลุงฉายเป็นคนเป็นรุ่นสุดท้ายที่ฉายหรือเปล่าครับ
ครับ
คนฉายหนังหรือว่าฉายฉายมาตั้งแต่ก่อตั้งเลย
ครับรุ่นรุ่น รุ่นสุดท้ายครับรุ่น
โอ้ฉายสิบกว่าปี
ครับ
ฉายม้วนฟิล์มนะครับ แต่ก่อน
ครับผม
โอ้คุณลุงเป็นคนอุทุมพรเลยหรือเปล่าครับ
คนคนสุรินทร์ครับ
คนสุรินทร์
ครับ
โอ้เป็นยังไงบ้างครับ อาชีพฉายหนังปิดนี่สมัยก่อนนี่คนเยอะไหมครับที่ไทยรามาแต่ก่อน
เยอะครับเยอะเยอะอยู่
โอ้เยอะอยู่
ครับ ครับ
คุณลุงมาช่วงมารับต่อช่วงประมาณพศเท่าไหร่ครับมามาฉายเนี่ย
ก็ประมาณพศสามเก้าหรืออะไรราวราวนั่นแหละ
โอ้สามเก้านี้ยุคปลายแล้วเนาะ
ครับผมตายแล้วครับ
ยุคปลายแล้ว โอ้ครับผม ฉายหนังฉายวันก็ฉายเสร็จรอบนึงก็รอรอบนึงไปเลยใช่ไหมครับ
ไม่มันวันละสองรอบ
วันละสองรอบ
เที่ยงเที่ยงกับสองทุ่ม
โอ้สอง
สองทุ่มครึ่งเลยก็ประมาณสองทุ่มครึ่ง
ครับผมโอ้บ้านก็อยู่ใกล้โรงหนังนะครับ นี่
ก็ไม่
นี่โรงหนังอยู่ตรงนี้เองนะครับ
ครับ
นู่นนะครับ ตรงที่เราเห็นรถนี่แหละครับ คือโรงหนังเก่า
ครับ
แล้วก็แต่ก่อนคุณลุงพักอยู่หลังข้างหลัง
หลังโรงหนังครับ
แล้วก็มาย้ายมาอยู่นี่
ครับ
ตอนนี้คุณลุงอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ก็ห้าสิบเก้าย่างหกสิบ
ห้าสิบเก้าแล้วครับย่างหกสิบโอ้นะครับ
ครับ
ถือว่าวันนี้ดีใจที่ผมมาตามหาเจอตัวจริงเสียงจริงซึ่งเป็นตำนานโรงหนังไทยรามาจริงๆนะครับผม
ครับ ครับ
ถามข่าวถามข่าว
แต่ก่อนก็มีรูปอยู่ในโทรศัพท์อยู่ที่โทรศัพท์มันมันเสีย
พอดีซิมมันหายอ่ะ
โอ
แล้วซิมมัน
จ้ะซิมมัน
้เ
เสีย
หายมันก็เลยกลาย
สียดายเสียดายนะครับ
ครับเคยถ่ายรูปลงในโทรศัพท์ไว้
เป็น
โอ้ครับผมดีใจคุณยายก็มาให้ข้อมูลด้วย
นะ
อืม
เพราะอยู่ด้วยกันมาอยู่ด้วยกันมาตลอด
จ้าอยู่ ก็มาอยู่โรงหนังเป็นสิบกว่าปีสิบ
นี่ คนนั้นก็เคยอยู่นะ
ครับ
เก็บตัวหรือเปล่าครับครับผม
แต่ว่าเก็บตั๋วเก็บอะไรก็มีแต่เท่าแก่เขาเก็บ
เถ้าแก่
โอเค
เองเขาจัดเองเขา
เขาเก็บเอง
ครับผมครับผม
จัดการเอง
เราไม่ได้ไปยุ่งส่วนนั้น
ครับผมอ๋อนี่ก็คือปัจจุบันนี้คุณลุงก็เป็นประกอบอาชีพธุรกิจส่วนตัวนะครับมาทำ
<laughs> ครับ ครับผมครับผม
สบายสบาย
ก็ต้องทำธุรกิจส่วนตัว
กระซัก
ซัก
เพราะว่า
ผ้า
ซักอบรีดนะครับในอุทุมพรพิสัยนี่นะครับซักด้วยมือซักด้วยเครื่องก็โทรมานะครับ
ครับผม
เบอร์นี้ครับคุณลุงนะครับนี่ครับศูนย์แปดแปดสี่หกเก้าสามเก้าแปดแปดนะครับอุทุมพรพิสัยหากอยากซักอบรีดมาอุดหนุนคุณลุงด้วยนะครับผม
ครับผม
ไม่มีผมละ
ไม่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 เจอค่ะ
ดีใจดีใจผมอยากเก็บไว้วิดีโอเป็นวิดีโอไว้ให้ลูกหลานดูมันเป็น
ครับ ครับ แต่ก่อนแต่ก่อนก็ถ่ายทั้งรูปโรงหนังรูปอะไรไว้เพราะว่าก่อนโรงหนังจะทุบผมก็ถ่ายเป็นที่ระลึกไว้อะนะ
ถ่ายตอนแกฉายแกอะไรมันมันหายซิมมันหาย
มันมันหายากผมก็เลยโอ้เสียดายมันเป็นตำนานของอุทุมพรจริงๆมีโรงเดียว
ครับ ครับ <laughs>
โชว์ให้ลูกหลานเขารุ่นหลังได้ดูกัน
ครับเป็นแต่ก่อนเป็นเก้าอี้ไม้
ก็เสียแล้ว
อืม
แต่ก่อน
เป็นเก้าอี้ไม้เสร็จแล้วก็มาเปลี่ยนเป็นเบาะ
ไออยู่ โรงหนังอยู่
แต่ว่าเป็นมัน
อ๋อ
ศรีเกษมนั่นแต่ก่อนน่ะสมัยนั้นน่ะ
เป็นเบาะแบบเอนไม่ได้นะ
สมัยนั้น
ศรีเกษมเคยได้ดูไหม
ไม้ อะไรนะครับ
โรงหนังศรีเกษมที่เขาเลือ
ที่ศรีสะเกษ
เออแล้ว
เพราะตอนอยู่สุรินทร์ผมอยู่
แกแกฉายคู่คู่คู่กันไง
อยู่อยู่หนังเล่ของนันทวัน
เอ้านี่คือเป็นเป็นเจ้าฉายกับหนังกันมากับนันทวันภาพยนตร์นะครับนี่อ้าวโอ้ไม่ธรรมดาครับผม
ครับ <laughs> อยู่กับเสียเล้งแต่
แก
โอ
ก่อน
อยู่มองเฮียเล้งบอก
้
ถ้าสัมภาษณ์ยังไงแกก็ยังมีอายุ <laughs> ยังอยู่อยู่เด้อไม่ได้ไปติดต่อเท่าแก่พอดีแกไปสุรินทร์ก็นานๆไปที
โอ้
เพราะผมเป็นลูกน้องเก่าแกตั้งแต่
โอ
ลูกน้อง
้
สมัยแกมีรถสี่ล้อธรรมดา
เก่า
แกก็ทำมานานแล้วเนาะสี่สิบห้าสิบปีแล้วจะห้าสิบปีแล้วครับผม
แต่ก่อน ครับ ครับ ผมอยู่สมัยนักพากย์ลมโชยพวกอะไรพวกดอกรักพวกโช้เล่พวกอะไรแต่ก่อน
โอ โอ้รุ่นนี่คือรุ่นเก่ามากับสายหนังเหมือนสายบันเทิงเลยนะครับไต่ไต่มาเรื่อยๆแล้วก็จนมาลงตัวที่การฉาย
ครับ ครับ ครับ
โอ้ครับผมลมโชยแล้วพอภาคได้ไหมครับอยู่นี้ครับ
ผมได้แต่โฆษณา
เออเป็นสปอร์ต
เป็นไม่เป็นโฆษณาในรถแห่นะเพราะแต่ก่อน้มันไม่ค่อยมีสปอร์ต
โอ ครับครับแต่ก่อน
ใช้โฆษณาเอา
ครับผมโอ้สุดยอดสุดยอดชอบหนังไงแต่ว่านี่คนที่ฉายหนังให้ผมดูถ้าผมไม่ได้ทำคลิปเนี่ยผมก็ได้มาเจอได้มาตามหาคุณลุงแบบนี้นะครับก็ดีใจนะครับดีใจดีใจขอบคุณมากครับคุณลุงครับผมโอ้
ครับ ครับ ครับผมครับขอบคุณ
ดีใจ
ค่ะ
ดีใจดีใจมากๆครับผม
ครับผม
มีไหมรูปมีไหม
มีรูปโรงหนังมีอยู่ในร้าน
เป็นวิดีโอหรือว่าเป็นภาพนิ่ง มีรูปลุงไหม
ภูมิปัญญาวิถีชาวบ้าน พาท่านดูหนังกลางแปลง งานบุญงานผ้าป่าพี่น้องน้าอาลุงป้าคงชอบ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม สุขใจทุกยามครับผมนิคมออนทัวร์